ใส่ม่องมันยามม่องไปยามม่องมาแล้ว
พยายามมองมือนี่
อืม กระดุมบ่ทันได้ตึกกระดุมบ่ทันได้ตึก
ใส่มองกระดุงบ่ทันตึกจ้ะ
ก็จะปลาม่องนี่แหละมัน
เออ
ก็ได้กินน้ำปลาม่องอยู่
มึงปลากระแตบพี่น้อง
ให้ยนมีแต่ปลาเนี่ยมัน
ปลาคุมปลาอีหยังเนี่ยคือปลาทูแท้
แต่กระแสบไง
บ่ นี่จ้ะ ปลามอง บ่แม่นปลากระดุ้ง
เรียกเรียก
จ้ะความเลือก จ้ามาพบกับซองยาใส่ป่านอีกเด้อพี่น้องเอ้ยกับปูกับปลาน้ำเฮือนน้ำซ่านนี่แหละมื้อนี้สิไปท่ายอยู่ทงให้พี่น้องเบิ่งอยู่แพเนาะค่ะเนาะสิพาน้องแป้งไปกินข้าวปลาอยู่แพ ไปมัดแพซอยปู น้องแป้งบ่ทันตื่น วันเสาร์มื้อนี้บ่ทันตื่นติ เสาร์อาทิตย์ตื่นยากดอกวันหยุดเนาะ วันหยุดราชการเนาะ ตื่นยากเสาร์อาทิตย์ติวันพักผ่อน ค่ะทักทายพี่น้อง แยกออกตัวมันสด ตัวได้เน่าเอาเฮ็ดปลาแดก ตัวได้สดเอาให้ลูกค้า ลูกค้าอยากปิ้งก็ตำบักทั่วคือสิแซ่บว่าซั่น จ้ะ อืมน้องอ่ะ จ้ะ ได้อยู่สิบถุงตั้งปรุง จ้ะ บ้านพี่น้องก็เอิ้นปลากระแปบคือบ้านปานอยู่บ่บ้านย่าใส่ปานอยู่บ่
หมอปานจังจะตักแจบเบิดเนาะ
นี่จ้ะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองถุง นี่จ้ะ
ไป
เอาตั้งนอนเออ มาจ้ะ หาทรงก็ ปิดแล้วบ่ฮะ
บ่
คือดังตับคุณยายนี่
จักละบ่ได้ซุน
โอ้ยัง
ปิด
นี่จ้ะ ก่อนพี่น้องจะสิออกไป บรรยากาศไห้มื้อนี้พี่น้องฝนบ่ตกคือมาอยู่หังบ่ทันตก จ้ะไปส่งก่อน ค่ะท่านลูกค้าซื้อแล้วค่ะสองถุง
อันนี้ปลาคิงบางอันนี้
จ้ะพี่คากับ พ่อใหญ่เดช <laughs> นี่จ้ะสองถุงติค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะท่านพ่อผู้ใหญ่ อืมเอาโลดเออ
เอาไปหมกเลยนะปลากระแตบนี่ไปหมกเนาะ
ถุงละซาวนี่จ้ะ อสมเพิ่นมาเก็บเงินชาวภารกิจหมู่บ้านซื้อปลานำ
โอ้ ยของหลาย
อืมเพิ่น เอาเลยสามถุง
ปลาหน่อย
อืมเดี๋ยวลดให้
ฮะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
สิบป่าค่ะ
จ้ะ ขายไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านขอบคุณค่ะท่านลูกค้าอสมด้วยกัน
เอาตัวหน่อย
พี่น้อง มานาอีกแล้วจ้ะ มาใส่ปุ๋ยบักทั่ว
สี่มือห้ามือเราบ่ได้มาบอก
สี่มื้อแหละ บ่ได้มาค่ะอัน งานศพอยู่เลาะ บ้านเนาะค่ะเนาะอยู่ใกล้กันก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกันบ่ได้มาเบิ่งบักถั่วสี่มื้อแล้วพี่น้อง พวมจ่อดอก มาใส่ปุ๋ยหมากพร้อมพี่น้อง ดอกออกแล้วก็เลยมาใส่ปุ๋ยหมาก
พร้อมเป็นดอกไทย
อืม นี่จ้ะเขียวขึ้นหลายละ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเบิ่งอีกก่อน นี่ค่ะ ความจอดอกพี่น้อง
ครับไกลๆ
มดก็ขึ้น มดก็ขึ้นดอกมันยันมันเจาะดอกมันเนาะ เขียวปื๊ดพี่น้องเลยถึกฝนสี่มื้อ ถึกปุ๋ย มื้อนั้นเอาปุ๋ยมาใส่เลี้ยงหมากเลี้ยงกอเมื่อบัดนี้เอามาใส่เลี้ยงหมากเนาะบางหันปุ๋ยยูเรียเนาะวันนี้ปุ๋ยหมาก นี่ค่ะ ฝนตกดีขนาดพี่น้องทางพี่น้องฝนตกดีบ่ สี่มื้อห้ามื้อแหละฝนตกนี่ บ่แดดบ่นายหยัง อืม ว่าแต่สี่มื้อห้ามื้อติ สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ คือมาอีกคือเก่านี่ มาเบิ่งทางนี้ป่ะนี่ มาเบิ่งทางสระป่ะนี่ นี่จ้ะ ใหญ่เลยเด้อป่าพวกมันกำลังใหญ่ขึ้นพี่น้อง ถ่ายพี่น้อง นี่ค่ะ เขียวแหละเขาก็ได้ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยทาแต่น้ำแห้ง น้ำมันยังหลายอยู่ใส่ปุ๋ยยังบ่ได้พี่น้อง น้ำมันยัง หล่นคันแท่นาอยู่ น้ำหลายใส่ปุ๋ยยังบ่ทันได้นี่ ได้แต่มาตัดหญ้าแต่มือพุ่นล่ะ หายเลาะ ผู้สานี่แหละปลาบอน ผักเกษตรก็งามขนาดน้ำสะ ฝนบ่รินติ นางส้มขาวเขียวบ่ปูเอ้ย ขึ้นมาแต่โลกหญ้าพร้อมเช้ามีแห้งเทิงเถียงพี่น้อง จ้ะพ่อใหญ่ เช้ามีแห้งก่อน
เดี๋ยวขั้น
จังลงไปไหม ตายหัวละพานี่เนาะ โพดปุ๋ยพี่น้องเรื่องไอ้แม่ หัวละพากำลังงาม จ้ะเพิ่นออกดอกแน่รถ เอาปุ๋ยใส่เพิ่นมื้อนั้นรถเรื่องอื้อหือเลย ใส่หลายรถ ไม่ดีเลย ซุ้มทั้งนั้นถือปุ๋ยผัดเขียว กระทบลูกเครื่องออกดอก ใส่พ่อใหญ่ หัวใจให้มันงาม เคลียร์ออกเนาะ ขอเสียงเครื่องบิน ไอพ่นไอพ่น เมื่อละเนาะพ่อใหญ่เนาะไป มื้อใดก็สิมาใส่ปุ๋ยนี่ปู่
โอ้ยรอน้ำที่แล้ว เที่ยงสิได้น้ำล่ะเสื้อของเขาก็ได้
บ่ มันลึกเนาะ อ้อ เสียงไอพ่น <laughs> บ่เห็น ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง ก็อยากไปขี่เครื่องบินบ่ปู่ <laughs>
นี่เราก็ล้างเจ้า
เก็บหยอกคาเมื่อกิน งามเนาะภูมิเดียวนี่เนาะ
หอมด้วยดอก
อืม ผู้มากกระดอกมันแสบกว่า ต้นมัน อ๋อมันดังแท้ อยู่ไสล่ะ ได้ยินแต่เสียงติ ออกเมื่อก่อน จะได้ไปโม้บุญน้ำเพิ่นก่อนบัดนี้ มาแต่ใส่มองแล้วก็มาเบิ่งนา แล้วก็สิไปโม้บุญน้ำเพิ่น จ้า นี่มาโม้บุญน้ำเพิ่นจ้า มาโมบุญบ้านคุณยายดวนค่ะ <laughs> กองด่า <laughs> เนาะเออ นี่ซัน เพิ่นก็มานำกันเนาะโอ้โหกระตาเขาตั้งอยู่ทางนอก อืม อันนี้คุณพี่อำคาค่ะ <laughs> ได้บุญนำกันตัวเนาะอืมจ้า ได้เนี่ยนะเออ
วิดีโอบ่ค่ะ อ่า ได้บุญนำกันหลายๆ
ว่าจะได้ก่อน ดารารัฐ ดารารัฐ พี่ดารารัฐเด้อมากินมาทานน้ำเจ้าแม่เด้อเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า พี่ดารารัฐ ซ่องหาซ่องซ่องหาดารารัฐ
เว้าให้ถึกแหน่เว้าชื่อเพิ่นให้ถึกแหน่จักหน่อยอุ้ยด่วนเลาสิบ่จื้อหั่น
เอาก็จังว่าอันดารารัฐพิสมัย
อันนี้เป็นยังนี่
คนห้องโมเตรียมจบนี่บ่เว้านำเด้
นั่งเฉยๆเลยล่ะเด้อ
มาแบบด่วน
มันก็อิ่ม
เอ้ยพอสีแม่แบบด่วนห้องสดใสมาห้องห้องใหม่ไว้ทานน้ำเด้อโอ้ย
ถอกเอา
เอ้ามานั่งกระสอบผ้าเราทำเอาไว้ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปกินไปแล้วหาอาหารกินได้ง่าย
กล่องใสๆ
เออ
เฮ้ยน้อง
ขอบคุณค่ะ
ต้นกูบ่ได้เธอหันมันพอดี
ของหวานเพียกพี่น้อง
ของหวานเปียกพี่น้อง
ของหวานเพียกบ่เอื้อย เพียกหรือเผือกเอื้อย
เปียกเปียก
นี่จากคนซอย เผือกหัวใหญ่ๆเนาะ ฝนก็จะตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย